ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแหล่ๆหอมดอกแค่ยามขาคำ
บอกว่าอย่าบ้านก่อน
ฟ้าตะเวนตกคำคอยสิลอยเล่นอยู่บังเบิน เอามันนี่วันศีลพี่เขาต้องยองเขาต้องยาวเข้าใจบ่ อาฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนเต้นได้ไหมล่ะ เต้นทำไมที่เข้ากล้องต้องเข้าต้องเต้นเด้ อาฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำแลงลง เสียงแค่ละผู้ใดเบาบอนอ่อนแล้วออละอ่อนอีแล้วอ่อนตี แน่นอนแต่ศอกข้อเนี่ยพาดผัวนี่ ศอกข้อก็เป็นแดงๆสั่นพีผัวที่กัดเป็นจำๆแต่เป็นยังไงจะว่าบอล
บ่
ผัวขาที่มาขึ้น
ว่างค่ะ
คือบ่ขาแต่บ่ขาคุ้มตายมันแหล่ข้างหนึ่งมันซ้ำกันเถอะจะว่าบอล ไปยังกันเนี่ย
ไปผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
สิไปบอกผู้ใหญ่บ้านเขาบ่อยู่ด้วยนะผู้ใหญ่บ้านน่ะ
บ่อยู่
เพิ่นคันผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเขาบ่ให้อยู่ดอกยังเมื่อเช้าน่ะเขาไปเบิ่งว่าเขาพุ่น เข้าใจบ่เขาเป็นครู แม่มันบ่อยู่แต่ว่ามันมาแต่งเงินเดือนแดกหาภาษีกันประชาชนนี่แต่จะว่าบ่พี่เนาะ กี่ขาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้ นั่นแจ้งบ่นั่นแจ้งพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบ่นั่นน่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านย่างมานั่นน่ะแจ้งมันบ่ เออบ่แจ้งดอกแจ้งแต่ขี่มันน่ะบ่ดู สาวสวยสุดซึ้ง ตาหวานตาคม บอกกับเล่านั่น ไม่ยังบอกเราด้วย
อันที่พี่จะแข่ง
สิไปหยังเพิ่นถามว่าสิไปหยังน่ะ เพิ่นถามเจ้าไปหยัง เนี่ยเราถามเจ้าไปหยังอันน่ะ เอาไปแม่บ้านไปเรื่อยๆแต่ขันวางแต่แม่บ้านไปขันบ่บอกกับเพิ่นไปแม่บ้านไปก็มาบอกข่อยไม่เด้อไปขายของก่อน